สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะคะ วันนี้มาพบกับช่องพระบ้านพระเครื่องหนูดีนะคะ วันนี้เรามาเจอกัน อี พี ที่ ห้าศูนย์สาม นะคะ อี พี ที่ ห้าร้อยสาม นะคะ ห้าศูนย์สาม นี้นะคะ เป็นคลิปของฉบับวันที่ ยี่สิบ นะคะ เดือนกันยายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ องค์ละ สามร้อย บาททุกรายการนะคะพี่ๆ อี พี นี้ อี พี ที่ ห้าศูนย์สาม นะคะ องค์ละ สามร้อย บาททุกรายการ สององค์ ห้าร้อย บาท สี่องค์ หนึ่งพัน บาทค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปของฉบับวันที่ ยี่สิบ เดือนกันยายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ วันนี้น้องมีพระมาแบ่งปันพี่ๆทั้งหมด แปดสิบห้า รายการนะคะ แปดสิบห้า รายการนะคะ องค์ละ สามร้อย บาททุกรายการเลยนะคะ ตลอดทั้งคลิป สององค์ ห้าร้อย สี่องค์ หนึ่งพัน ค่ะ ช่องทางการติดต่อของน้องสามารถโทรมาสอบถามได้เลยนะคะ ที่เบอร์โทร ศูนย์แปดหนึ่ง สี่เก้าสาม เก้าหนึ่งหกหก ค่ะ หรือว่าจะแอดไลน์มาที่เบอร์โทรเบอร์นี้ได้เลย หรือจะสแกน คิว อาร์ Code มาตามด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ บริการเก็บเงินปลายทางมีทั้งปลายทางและโอนเงินนะคะ สำหรับพี่ๆท่านใดหรือลูกค้าท่านใดสะดวกเก็บเงินปลายทางเพียงหนึ่งรายการ แม่ค้าต้องขออนุญาตบวกค่าจัดส่ง ห้าสิบ บาทค่ะ แต่ถ้าเก็บปลายทางสององค์ขึ้นไปแม่ค้าจะส่งให้ฟรีนะคะ โอนก็จะส่งให้ฟรีเช่นกันค่ะ ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของแม่ค้าค่ะ เดี๋ยวเรามาชมรายการที่หนึ่งกันเลยนะ รายการที่หนึ่งนะคะ จะเป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อไปนะคะ รายการที่หนึ่งด้านหน้า รายการนี้รายการที่หนึ่งเป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อไปนะคะ รายการที่หนึ่งด้านหลัง รายการที่หนึ่งด้านข้าง รายการนี้รายการที่หนึ่งนะคะ เหรียญหล่อหลวงพ่อไป ต่อไปนะคะ รายการที่สอง รายการที่สองนะคะ เหรียญล้อห้า รายการนี้รายการที่สองด้านหน้า รายการที่สองด้านหลัง รายการที่สองด้านข้าง รายการนี้รายการที่สองค่ะ เป็นเหรียญล้อห้านะคะ ต่อไปนะคะ รายการที่สาม รายการที่สามเป็นเหรียญหลวงพ่อตาบค่ะ รายการที่สามด้านหน้า รายการที่สามด้านหลัง วัดมะขามเรียงนะคะ รายการที่สาม รายการที่สามด้านข้างค่ะ รายการนี้รายการที่สามเหรียญหลวงพ่อตาบ ต่อไปนะคะ รายการที่สี่ รายการที่สี่ด้านหน้า รายการที่สี่ด้านหลัง รายการที่สี่ด้านข้าง รายการนี้รายการที่สี่นะคะ ต่อไปนะคะ รายการที่ห้า รายการที่ห้าเหรียญหล่อนะคะ รายการที่ห้าเหรียญหล่อจอบหลวงพ่อเพชรนะคะ รายการที่ห้านะคะ ด้านหน้า <coughs> รายการที่ห้าด้านหลังค่ะ รายการที่ห้าด้านข้าง รายการนี้รายการที่ห้านะคะ เหรียญหล่อจอบหลวงพ่อเพชร ต่อไปนะคะ รายการที่หก รายการที่หกเป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยมค่ะ รายการที่หกด้านหน้า รายการที่หกด้านหลัง รายการที่หกด้านข้าง รายการนี้รายการที่หกนะคะ ต่อไปนะคะ รายการที่เจ็ด รายการที่เจ็ดเป็นเหรียญหลวงพ่อแช่มปีสองสี่แปดหก รายการที่เจ็ดด้านหน้า รายการที่เจ็ดด้านหลัง รายการที่เจ็ดด้านข้าง รายการนี้รายการที่เจ็ดค่ะ เป็นเหรียญหลวงพ่อแช่ม ต่อไปนะคะ รายการที่แปด รายการที่แปดพระปิดตาด้านหน้า รายการที่แปดด้านหลัง รายการที่แปดด้านข้าง รายการนี้รายการที่แปดนะคะ พระปิดตาค่ะ รายการนี้รายการที่แปด ต่อไปนะคะ รายการที่เก้า รายการที่เก้าเหรียญหล่อด้านหน้า รายการที่เก้านะคะ เหรียญหล่อหลวงปู่รอดค่ะด้านหน้า ทรงห้าเหลี่ยมนะคะ รายการนี้รายการที่เก้า ด้านข้างค่ะ รายการนี้รายการที่เก้านะคะ เหรียญหล่อหลวง หลวงปู่รอดนะคะ รายการที่เก้า ทรงห้าเหลี่ยมค่ะ ต่อไปนะคะ รายการที่สิบ รายการที่สิบเหรียญปิดตาค่ะ รายการที่สิบด้านหน้า รายการที่สิบด้านหลัง รายการที่สิบด้านข้าง รายการนี้รายการที่สิบนะคะ เหรียญปิดตา ต่อไปรายการที่สิบเอ็ด สิบเอ็ดนะคะ เหรียญพ่อฉุยค่ะ รายการนี้รายการที่สิบเอ็ดเป็นเหรียญหลวงพ่อฉุยนะคะ สิบเอ็ดด้านหน้า สิบเอ็ดด้านหลัง สิบเอ็ดด้านข้าง รายการนี้รายการที่สิบเอ็ดนะคะ เหรียญหลวงพ่อฉุย ต่อไปนะคะ รายการที่สิบสองพระปิดตาค่ะ รายการนี้รายการที่สิบสองพระปิดตาด้านหน้า สิบสองด้านหลัง สิบสองด้านข้าง รายการนี้รายการที่สิบสองพระปิดตา ต่อไปรายการที่สิบสาม สิบสามเหรียญหล่อด้านหน้า สิบสามนะคะ เหรียญหล่อสมเด็จลุนค่ะ สิบสามนะคะ ด้านหน้า สิบสามด้านหลัง สิบสามด้านข้าง รายการนี้รายการที่สิบสามนะคะ เหรียญหล่อสมเด็จลุนค่ะ ต่อไปนะคะ รายการที่สิบสี่ค่ะ สิบสี่เหรียญพ่อโสธรปีสองสี่หกศูนย์ รายการนี้รายการที่สิบสี่ สิบสี่ด้านหลัง สิบสี่ด้านข้าง รายการนี้รายการที่สิบสี่นะคะ ต่อไปนะคะ รายการที่สิบห้า สิบห้าเป็นเหรียญหลวงพ่อคงนะคะ รายการที่สิบห้าด้านหน้า รายการนี้รายการที่สิบห้านะคะ เหรียญหลวงพ่อคง สิบห้าด้านหลัง สิบห้าด้านข้าง รายการนี้รายการที่สิบห้าค่ะ ต่อไปนะคะ รายการที่สิบหก สิบหกนะคะ พระพุทธชินราช รายการนี้รายการที่สิบหกด้านหน้า สิบหกด้านหลัง สิบหกด้านข้าง รายการนี้รายการที่สิบหกค่ะ พระพุทธชินราช ต่อไปนะคะ รายการที่สิบเจ็ด สิบเจ็ดเหรียญหล่อพ่อไปค่ะ รายการที่สิบเจ็ดด้านหน้า สิบเจ็ดด้านหลัง สิบเจ็ดด้านข้าง รายการนี้รายการที่สิบเจ็ดค่ะ เหรียญหล่อหลวงพ่อไปนะคะ รายการที่สิบเจ็ดต่อไปนะคะ รายการที่สิบแปด สิบแปดพระคงด้านหน้า สิบแปดด้านหลัง รายการนี้รายการที่สิบแปดค่ะ พระคง ต่อไปนะคะ รายการที่สิบเก้า สิบเก้าหลวงปู่เอี่ยมด้านหน้า สิบเก้าด้านหลัง สิบเก้าด้านข้าง รายการนี้รายการที่สิบเก้านะคะ เหรียญหลวงปู่เอี่ยมค่ะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบค่ะ ยี่สิบด้านหน้า ยี่สิบด้านหลัง ยี่สิบด้านข้าง รายการนี้รายการที่ยี่สิบนะคะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดรูปหล่อพ่อไปค่ะด้านหน้า ยี่สิบเอ็ดด้านหลัง ยี่สิบเอ็ดด้านข้าง รายการนี้รายการที่ยี่สิบเอ็ดนะคะ ต่อไปนะคะ รายการที่ยี่สิบสอง ยี่สิบสองนะคะ หลวงพ่อเดิม ยี่สิบสองด้านหน้า ยี่สิบสองด้านหลัง รายการนี้รายการที่ยี่สิบสองนะคะ เหรียญพ่อเดิม ต่อไปรายการที่ยี่สิบสามค่ะ ยี่สิบสามนะคะ เหรียญพ่อคงด้านหน้า ยี่สิบสามด้านหลัง รายการนี้รายการที่ยี่สิบสามนะคะ เหรียญหลวงพ่อคงค่ะ รายการนี้รายการที่ยี่สิบสาม ต่อไปรายการที่ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่หลวงพ่อโสธรด้านหน้า ยี่สิบสี่ด้านหลัง ยี่สิบสี่ด้านข้าง รายการนี้รายการที่ยี่สิบสี่นะคะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบห้าค่ะ ยี่สิบห้าพระปิดตาด้านหน้า ยี่สิบห้าด้านหลัง ยี่สิบห้าด้านข้าง รายการนี้รายการที่ยี่สิบห้านะคะ พระปิดตา ต่อไปรายการที่ยี่สิบหก ยี่สิบหกด้านหน้าค่ะ ยี่สิบหกด้านหลัง รายการนี้รายการที่ยี่สิบหกนะคะ ต่อไปนะคะ รายการที่ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ดนะคะ รูปหล่อหลวงพ่อเดิม ยี่สิบเจ็ดด้านหน้า ยี่สิบเจ็ดด้านหลัง ยี่สิบเจ็ดด้านข้าง รายการนี้รายการที่ยี่สิบเจ็ดค่ะ รูปหล่อหลวงพ่อเดิม ต่อไปรายการที่ยี่สิบแปด ยี่สิบแปดพระกิ่งด้านหน้า ยี่สิบแปดด้านหลัง ยี่สิบแปดด้านข้าง รายการนี้รายการที่ยี่สิบแปดพระกิ่งค่ะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบเก้า ยี่สิบเก้านะคะ เหรียญหลวงปู่ไข่ ยี่สิบเก้าด้านหน้า ยี่สิบเก้าด้านหลัง ยี่สิบเก้าด้านข้าง รายการนี้รายการที่ยี่สิบเก้าค่ะ เหรียญหลวงปู่ไข่ ต่อไปรายการที่สามสิบนะคะ พระยอดธงด้านหน้า สามสิบด้านหลัง รายการนี้รายการที่สามสิบพระยอดธงค่ะ รายการนี้รายการที่สามสิบนะคะ พระยอดธง ต่อไปนะคะ รายการที่สามสิบเอ็ด สามสิบเอ็ด รูปหล่อหลวงปู่สุขค่ะ สามสิบเอ็ด นะคะ ด้านหน้า สามสิบเอ็ด รูปหล่อหลวงปู่สุขวัดโพไซทองค่ะ รายการที่สามสิบเอ็ด สามสิบเอ็ด ด้านหลัง สามสิบเอ็ด ด้านข้าง รายการนี้รายการที่สามสิบเอ็ดนะคะ ต่อไปรายการที่สามสิบสอง สามสอง พระปิดตาด้านหน้า สามสิบสอง ด้านหลัง รายการนี้รายการที่สามสิบสองค่ะ ต่อไปนะคะ รายการที่สามสิบสาม สามสิบสามนะคะ จอบหลวงพ่อเงิน รายการที่สามสิบสามด้านหน้า สามสามด้านหลัง สามสิบสามด้านข้าง รายการนี้รายการที่สามสิบสามค่ะ จอบหลวงพ่อเงิน ต่อไปรายการที่สามสิบสี่ สามสี่ด้านหน้า สามสี่ด้านหลัง สามสิบสี่ด้านข้าง รายการนี้รายการที่สามสิบสี่นะคะ ต่อไปนะคะ รายการที่สามสิบห้า สามห้านะคะ หลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูง รายการที่สามสิบห้าค่ะ สามห้าด้านหลัง รายการนี้รายการที่สามสิบห้านะคะ เหรียญหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูง รายการที่สามสิบห้า ต่อไปนะคะ รายการที่สามสิบหกค่ะ สามหกด้านหน้า สามหกด้านหลัง สามหกด้านข้าง รายการนี้รายการที่สามสิบหกนะคะ ต่อไปรายการที่สามสิบเจ็ด สามเจ็ดพระปิดตาพระพังพการนะคะ รายการที่สามสิบเจ็ดด้านหน้า สามเจ็ดด้านหลัง สามเจ็ดด้านข้าง รายการนี้รายการที่สามสิบเจ็ดค่ะ ต่อไปนะคะ รายการที่สามสิบแปด สามแปดรูปหล่อหลวงปู่ทวด สามสิบแปดด้านหน้า สามแปดด้านหลัง สามแปดด้านข้าง รายการนี้รายการที่สามสิบแปดค่ะ ต่อไปนะคะ รายการที่สามสิบเก้า สามเก้านะคะ พระครูทองสุขอินทโชโตค่ะ รายการที่สามสิบเก้าด้านหน้า สามเก้าด้านหลัง สามเก้าด้านข้าง วัดตโนดหลวง รายการที่สามสิบเก้านะคะ ต่อไปรายการที่สี่สิบ สี่สิบเหรียญหลวงปู่เอี่ยมด้านหน้า สี่สิบด้านหลัง สี่สิบด้านข้าง รายการนี้รายการที่สี่สิบค่ะ เหรียญหลวงปู่เอี่ยม ต่อไปรายการที่สี่สิบเอ็ด สี่สิบเอ็ด เป็นเหรียญหลวงพ่อเกษมเขมโก รายการที่สี่สิบเอ็ดด้านหน้า ปีสองห้าสองสาม รายการที่สี่สิบเอ็ด สี่สิบเอ็ดด้านหลัง รายการนี้รายการที่สี่สิบเอ็ดค่ะ ต่อไปนะคะ รายการที่สี่สิบสอง สี่สองเหรียญหลวงพ่อฉุยนะคะ สี่สิบสองด้านหน้า สี่สองด้านหลัง สี่สิบสองด้านข้าง รายการนี้รายการที่สี่สิบสองค่ะ เหรียญหลวงพ่อฉุย ต่อไปรายการที่สี่สิบสาม เหรียญธรรมจักรวัดธรรมมูล สี่สิบสามด้านหน้า สี่สามด้านหลัง สี่สิบสามด้านข้าง รายการนี้รายการที่สี่สิบสามนะคะ ต่อไปรายการที่สี่สิบสี่ พระปิดตา สี่สี่ด้านหลัง รายการนี้รายการที่สี่สิบสี่ ต่อไปรายการที่สี่สิบห้า สี่สิบห้า รูปหล่อหลวงพ่อจงนะคะ สี่สิบห้า ด้านหน้า รายการนี้รายการที่ สี่สิบห้า รูปหล่อหลวงพ่อจงค่ะ สี่ห้า ด้านหลัง รายการนี้รายการที่ สี่สิบห้า นะคะ รูปหล่อหลวงพ่อจง ต่อไปนะคะ รายการที่ สี่สิบหก สี่สิบหก นะคะ เป็นเหรียญกรมหลวงชุมพรนะคะ สี่สิบหก ด้านหน้า สี่หก ด้านหลัง สี่สิบหก ด้านข้าง รายการนี้รายการที่ สี่สิบหก นะคะ เหรียญกรมหลวงชุมพร ต่อไปรายการที่ สี่สิบเจ็ด ค่ะ สี่เจ็ด รูปหล่อหลวงพ่อทบด้านหน้า สี่เจ็ด ด้านหน้า สี่สิบเจ็ด ด้านหลัง สี่เจ็ด ด้านข้าง รายการนี้รายการที่ สี่สิบเจ็ด รูปหล่อหลวงพ่อทบ ต่อไปรายการที่ สี่สิบแปด สี่แปด เหรียญหลวงพ่อเดิม สี่แปด ด้านหน้า สี่สิบแปด ด้านหลัง สี่แปด ด้านข้าง รายการนี้รายการที่ สี่สิบแปด นะคะ เหรียญหลวงพ่อเดิม ต่อไปรายการที่ สี่สิบเก้า ค่ะ สี่เก้า พระหน้าปก สี่เก้า ด้านหน้า สี่เก้า ด้านหลัง รายการนี้รายการที่ สี่สิบเก้า ต่อไปนะคะ รายการที่ ห้าสิบ ห้าสิบ หลวงปู่สุขด้านหน้า ห้าสิบ ด้านหลัง รายการนี้รายการที่ ห้าสิบ ค่ะ ต่อไปรายการที่ ห้าสิบเอ็ด ห้าสิบเอ็ด เหรียญหลวงพ่อหมุนด้านหน้า ห้าสิบเอ็ด ด้านหลัง รายการนี้รายการที่ ห้าสิบเอ็ด นะคะ เหรียญหลวงพ่อหมุน ต่อไปนะคะ รายการที่ ห้าสิบสอง เหรียญหล่อหลวงพ่อไปนะคะ ห้าสอง ด้านหน้า ห้าสอง ด้านหลัง ห้าสอง ด้านข้าง รายการนี้รายการที่ ห้าสิบสอง นะคะ เหรียญหล่อหลวงพ่อไป ต่อไปรายการที่ ห้าสิบสาม ค่ะ ห้าสาม พระปิดตาด้านหน้า ห้าสาม ด้านหลัง ห้าสิบสาม ด้านข้าง รายการนี้รายการที่ ห้าสิบสาม นะคะ พระปิดตา ต่อไปรายการที่ ห้าสิบสี่ พระอุปคุต ห้าสิบสี่ ด้านหน้า ห้าสี่ ด้านหลัง ห้าสี่ ด้านข้าง รายการนี้รายการที่ ห้าสิบสี่ นะคะ ต่อไปรายการที่ ห้าสิบห้า ค่ะ ห้าสิบห้า เป็นเหรียญอาจารย์ฟ้านาจาโร รายการที่ ห้าสิบห้า ด้านหน้า ห้าห้า ด้านหลัง ห้าสิบห้า ด้านข้าง รายการนี้รายการที่ ห้าสิบห้า นะคะ ต่อไปรายการที่ ห้าสิบหก ห้าหก พระปิดตาด้านหน้า ห้าหก ด้านหลัง ห้าหก ด้านข้าง รายการนี้รายการที่ ห้าสิบหก นะคะ ต่อไปนะคะ รายการที่ ห้าสิบเจ็ด ห้าเจ็ด เหรียญหล่อวัดบ้านแหลมนะคะ ห้าสิบเจ็ด นะคะ ด้านหน้า ห้าเจ็ด ด้านหลัง ห้าเจ็ด ด้านข้าง รายการนี้รายการที่ ห้าสิบเจ็ด ต่อไปรายการที่ ห้าสิบแปด ค่ะ ห้าแปด พระปิดตาค่ะ ห้าแปด ด้านหลัง ห้าแปด ด้านข้าง รายการนี้รายการที่ ห้าสิบแปด นะคะ ต่อไปรายการที่ ห้าสิบ เก้า ห้าเก้า หลวงปู่ทวดค่ะด้านหน้า ห้าเก้า ด้านหลัง ห้าเก้า ด้านข้าง รายการนี้รายการที่ห้าสิบเก้า หลวงปู่ทวด ต่อไปรายการที่หกสิบ หกสิบ เหรียญหลวงพ่อเงินนะคะ รายการที่หกสิบ เหรียญหลวงพ่อเงินด้านหน้า รายการนี้รายการที่หกสิบค่ะ หกสิบ ด้านหลัง หกสิบ ด้านข้าง รายการนี้รายการที่หกสิบ ปีสองห้าหนึ่งแปดนะคะ ต่อไปรายการที่หกสิบเอ็ด หกสิบเอ็ด พระสวนกลับด้านหน้า หกสิบเอ็ด ด้านหลัง รายการนี้รายการที่หกสิบเอ็ดนะคะ ต่อไปรายการที่หกสิบสอง หกสอง พระปิดตาค่ะ หกสอง ด้านหลัง หกสอง ด้านข้าง รายการนี้รายการที่หกสิบสอง พระปิดตา ต่อไปรายการที่หกสิบสาม หกสาม ด้านหน้า หกสาม ด้านหลัง หกสาม ด้านข้าง รายการนี้รายการที่หกสิบสาม ต่อไปรายการที่หกสิบสี่ หกสิบสี่ ด้านหน้าค่ะ หกสี่ ด้านหลัง เหรียญหลวงปู่ขาววัดหลักสี่ด้านข้าง รายการนี้รายการที่หกสิบสี่ ต่อไปรายการที่หกสิบห้า พระอุปคุตหกสิบห้า ด้านหน้า หกห้า ด้านหลัง หกห้า ด้านข้าง รายการนี้รายการที่หกสิบห้าค่ะ ต่อไปรายการที่หกสิบหก หกสิบหกนะคะ เหรียญหล่อสมเด็จลุนค่ะ หกสิบหก ด้านหน้า หกหก ด้านหลัง หกสิบหก ด้านข้าง ต่อไปนะคะ รายการที่หกสิบเจ็ด หกเจ็ด เป็นหลวงปู่ทวดนะคะ หกสิบเจ็ด ด้านหน้า หกเจ็ด ด้านหลัง รายการนี้รายการที่หกสิบเจ็ด หลวงปู่ทวด ต่อไปนะคะ รายการที่หกสิบแปด หกแปด ด้านหน้าค่ะ รายการนี้รายการที่หกสิบแปดนะคะ ด้านหน้าเหรียญหลวงพ่อจงนะคะ รายการที่หกสิบแปด หกแปด ด้านหลังค่ะ รายการนี้รายการที่หกสิบแปดนะคะ เหรียญหล่อหลวงพ่อจง หกสิบแปด ต่อไปรายการที่หกสิบเก้า หกสิบเก้า นะคะ รูปหล่อหลวงพ่อจง หกสิบเก้า ด้านหน้า หกเก้า ด้านหลัง รายการนี้รายการที่หกสิบเก้าค่ะ รูปหล่อหลวงพ่อจง รายการที่หกสิบเก้า ต่อไปนะคะ รายการที่เจ็ดสิบ เจ็ดสิบ เหรียญหลวงปู่เอี่ยมด้านหน้า เจ็ดสิบ ด้านหลัง รายการนี้รายการที่เจ็ดสิบ เหรียญหลวงปู่เอี่ยมนะคะ ต่อไปรายการที่เจ็ดสิบเอ็ด เป็นพระกิ่ง เจ็ดสิบเอ็ด พระกิ่งด้านหน้า เจ็ดสิบเอ็ด ด้านหลัง เจ็ดสิบเอ็ด ด้านข้าง รายการนี้รายการที่เจ็ดสิบเอ็ดค่ะ ต่อไปนะคะ รายการที่เจ็ดสิบสอง เจ็ดสอง ด้านหน้า เจ็ดสิบสอง ด้านหลัง พระไม่ทราบที่รายการที่เจ็ดสิบสองนะคะ รายการนี้รายการที่เจ็ดสิบสองนะคะ ไม่ทราบที่ค่ะ เจ็ดสอง ด้านหน้า รายการนี้รายการที่เจ็ดสิบสอง เจ็ดสอง ด้านหลัง ต่อไปรายการที่เจ็ดสิบสาม เจ็ดสิบสาม นะคะ เป็นหลวงพ่อกวยวัดโคสิตาราม รายการที่เจ็ดสิบสาม นะคะ ด้านหน้า เจ็ดสาม ด้านหลัง รายการนี้รายการที่เจ็ดสิบสาม ค่ะ ต่อไปรายการที่เจ็ดสิบสี่ เจ็ดสี่ นะคะ หลวงปู่หมุน รายการที่เจ็ดสิบสี่ ด้านหน้า เจ็ดสี่ ด้านหลัง เจ็ดสี่ ด้านข้าง รายการนี้รายการที่เจ็ดสิบสี่ เหรียญหลวงปู่หมุนนะคะ ต่อไปรายการที่เจ็ดสิบห้า เจ็ดห้า เหรียญรอห้าด้านหน้า เจ็ดห้า ด้านหลัง รายการนี้รายการที่เจ็ดสิบห้านะคะ เหรียญรอห้า ต่อไปรายการที่เจ็ดสิบหกค่ะ เจ็ดหก พระพุทธชินราช เจ็ดสิบหก ด้านหน้า เจ็ดหก ด้านหลัง เจ็ดสิบหก ด้านข้าง รายการนี้รายการที่เจ็ดสิบหกนะคะ เหรียญพระพุทธชินราช ต่อไปรายการที่เจ็ดสิบเจ็ดค่ะ นางกวักนะคะ เจ็ดสิบเจ็ด ด้านหน้า เจ็ดเจ็ด ด้านหลัง รายการนี้รายการที่เจ็ดสิบเจ็ดนะคะ ต่อไปรายการที่เจ็ดสิบแปด เจ็ดแปด นะคะ พระปิดตาค่ะ เจ็ดแปด ด้านหลัง เจ็ดแปด ด้านข้าง รายการนี้รายการที่เจ็ดสิบแปด ต่อไปรายการที่เจ็ดสิบเก้า หลวงพ่อทา เจ็ดเก้า ด้านหน้า เจ็ดเก้า ด้านหลัง เจ็ดเก้า ด้านข้าง รายการนี้รายการที่เจ็ดสิบเก้านะคะ เหรียญหล่อหลวงพ่อทา ต่อไปรายการที่แปดสิบนะคะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินท่ามะไฟ รายการที่แปดสิบ แปดสิบ ด้านหน้าค่ะ แปดสิบ ด้านหลัง แปดสิบ ด้านข้าง รายการนี้รายการที่แปดสิบนะคะ ต่อไปรายการที่แปดสิบเอ็ด แปดสิบเอ็ด พระอุปคุตด้านหน้า แปดสิบเอ็ด ด้านหลัง รายการนี้รายการที่แปดสิบเอ็ดค่ะ พระอุปคุต ต่อไปรายการที่แปดสิบสอง แปดสอง นะคะ หลวงพ่อทวด แปดสิบสอง ด้านหน้า แปดสอง ด้านหลัง แปดสอง ด้านข้าง รายการนี้รายการที่แปดสิบสองค่ะ ต่อไปรายการที่แปดสิบสาม แปดสาม พระอุปคุตด้านหน้า แปดสาม ด้านหลัง แปดสาม ด้านข้าง รายการนี้รายการที่แปดสิบสามนะคะ ต่อไปรายการที่แปดสิบสี่ แปดสี่ เหรียญอาจารย์ฟั่นอาจารโรนะคะ รายการที่แปดสิบสี่ ด้านหน้า แปดสี่ ด้านหลัง ปีศูนย์เจ็ด แปดสี่ ด้านข้าง รายการนี้รายการที่แปดสิบสี่ค่ะ ต่อไปนะคะ รายการที่แปดสิบห้า รายการสุดท้าย รายการที่แปดสิบห้า รายการสุดท้ายของ อี พี ที่ห้าศูนย์สามนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อรุ่งวัดท่ากระบือนะคะ รายการที่แปดสิบห้า แปดสิบห้า ด้านหน้า แปดห้า ด้านหลัง รายการนี้รายการที่แปดสิบห้านะคะ เหรียญหลวงพ่อรุ่ง รายการนี้รายการที่แปดสิบห้า เหรียญหลวงพ่อรุ่งค่ะ ค่ะ วันนี้ก็มีพระมาแบ่งปันพี่ๆครบแล้วนะคะ แปดสิบห้า รายการ ช่องทางการติดต่อของน้องสามารถโทรมาสอบถามได้เลยค่ะ ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ เก้า สาม เก้า หนึ่ง หก หก นะคะ หรือว่าจะแอดไลน์มาที่เบอร์โทรเบอร์นี้ได้เลย หรือจะสแกน คิว อาร์ Code มาตามด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ บริการเก็บเงินปลายทาง มีทั้งปลายทางและโอนเงินนะคะ สำหรับพี่ๆท่านใดหรือลูกค้าท่านใดสะดวกเก็บเงินปลายทางเพียงหนึ่งรายการ แม่ค้าต้องขออนุญาตบวกค่าจัดส่ง ห้าสิบ บาทค่ะ แต่ถ้าเก็บปลายทางสององค์ขึ้นไปแม่ค้าจะส่งให้ฟรีนะ โอนก็จัดส่งให้ฟรีเช่นกันค่ะ ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของแม่ค้าค่ะ ไว้เจอกันใหม่กับ อี พี หน้านะคะ สวัสดีค่ะ